พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ Cherry Mobile Value Your Lifestyle สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
Satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวดีๆที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียมทีวีดาวเทียมให้ท่านทราบกันนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มตรงและแปดโมงเช้าค่ะ รวมถึงในหน้าแฟนเพจของ Satanswer นะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช satanswer ค่ะ ก็จะมีความเคลื่อนไหวดีๆไปอัปเดตให้ท่านทราบนะคะ รวมถึงกิจกรรมพิเศษพิเศษที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ใครที่มี Facebook แล้วยังไม่ได้กดไลค์ค่ะ search คำว่า Satanswer นะคะ ก็จะเจอหน้าแฟนเพจของเราเข้าไปกดไลค์ได้เลยนะคะ อัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวกันค่ะ และวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของงานระบบซึ่งก็ใกล้ตัวกับคุณเพื่อนช่างแหละนะคะ
ครับผม ครับ ครับ
มีข้อมูลดีๆจากพี่เล็กค่ะ ที่ไปสัมมนามาทั่วประเทศนะคะ เจอเพื่อนช่างหลากหลายพื้นที่ ใต้อีสานกลางเหนือออกตกไปมาหมดนะคะแต่ละพื้นที่เขาก็จะมีเสน่ห์เฉพาะตัวแหละนะคะก็น่ารักกันไปแต่ในเรื่องของการทำงานในเมื่อสินค้าเหมือนเหมือนกัน
ครับครับ ครับ ใช่ ครับผม ครับ
นะคะ เพื่อนช่างทุกคนที่มางานสัมมนาก็ต้องบอกว่าเป็นคู่แข่งกันนะคะ
ใช่
อยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ
ครับผม
พี่เล็กบอกว่ามีข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเวลาที่เขาไปนำเสนองานระบบ
ใช่ๆ
นะคะคุณเพื่อนช่างบางคนเนี่ยเออตอนนี้งานติดตั้งงานบ้านเนี่ยมันก็น้อยลงทุกที
อืม ใช่
แต่ในขณะเดียวกันที่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เป็นห้องพักที่เป็นโรงแรม
ๆครับ ครับ
มันเริ่มจะมีมากขึ้น
ใช่
ทั้งนายทุนที่ไปลงทุนในแต่ละพื้นที่ก็เหอะนะคะ
ๆครับผม
รวมถึงในพื้นที่นั้นๆเนี่ยก็ต้องการที่จะมีกิจการของตัวเองอ่ะกิจการหอพักกิจการโรงแรมมันน่าสนใจนะ
ใช่ๆขอผ่าน อือฮึ ครับผม
นะคะ ก็ลงทุนทีนี้คุณเพื่อนช่างก็บอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงอ่ะที่
อืม
จะเข้าไปนำเสนอเกี่ยวกับงานระบบ
เออเนี่ยใช่ๆ
ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเอ้ยไม่เคยติดตั้งงานระบบเลยเวลาดูรายการ
ใช่
Satanswer ก็พอที่จะมีข้อมูลบ้างที่พี่เล็กมาเล่าให้ฟังแต่บางครั้งเหมือนว่าเอ๊ะมันไกลตัวแล้วก็เป็นเรื่องยาก
ครับผม อืมใช่
นะคะ วันนี้พี่เล็กก็เลยจะนำข้อมูลต่างๆเหล่านั้นนะคะทั้งที่ได้จากกระแสของเอ่อการตอบรับจากงานสัมมนามาเล่าให้ฟังค่ะว่าสิ่งที่คุณเพื่อนช่างกลัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะเตรียมพร้อมอย่างไรเวลาที่จะไปนำเสนองานค่ะ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม เรียกว่าการหางานแล้วกันเนาะ จะได้ง่าย
ค่ะ
ๆ นะครับ การหางานเนี่ย เอ่อ เพื่อนช่างของเราก็จะห่วงเรื่องของการคิดราคา
อื
ในเรื่องของความ
ม
อ่า เชื่อมั่น
ค่ะ
ในตัวเอง แล้วก็ในเรื่องของความที่ ตัวเองไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเรามีความรู้พอหรือยังนะครับซึ่งก็เลยสรุปขึ้นมาเป็นเรียกว่าสามชอแล้วกันง่ายๆ
เออ สามชอค่ะ
อ่าสามชอเพื่อ
อะไรบ้างคะ
อันแรกก็คือในเรื่องความเชี่ยวชาญแน่นอนพอเขามาสัมมนาเนี่ยก็จะเกิดความเชี่ยวชาญมากขึ้นเขาก็จะมีความอ่าเรียกว่า
เชี่ยวชาญ อื ม ในเรื่องของความรู้ความสามารถ
อ่าใช่ใช่ใช่นะครับ
ค่ะ อันนี้ชอแรกเชี่ยวชาญ ชอที่สอง
ครับผม อ่าชัดเจน
ชัดเจน
ก็คือการนำเสนอต้องชัดเจนว่าคุณจะเสนออะไรขายให้เขา
อ
นะครับ
ื
อันที่สามก็คือความเชื่อมั่นอันนี้สำคัญสุดเพราะว่าถ้าไม่เชื่อมั่นเนี่ยอย่างอื่นก็จบเลย
ม ค่ะ คือเชื่อมั่นเนี่ยในตัวเองนะ
นะครับ ในตัวเองครับผมในตัวเอง
อ๋อเชี่ยวชาญ ชัดเจนและเชื่อมั่นค่ะสามชอนี้อยากให้พี่เล็กลงรายละเอียดนิดนึงค่ะว่าไอ้เชี่ยวชาญแรกเนี่ยจำเป็นจะต้องเชี่ยวชาญเรื่องอะไรบ้างยังไง
ชัดเจนเชื่อมั่น ครับผม ใช่ใช่ ครับผม ครับผมก็คือในส่วนของการไปหาความรู้แน่นอนพอเราหาความรู้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำเนี่ยมันไม่มีทางเชี่ยวชาญได้เลย
ค่ะเราต้องลงมือทำ
ฉะนั้นเนี่ย อ่าต้องลงมือทำในในเบื้องต้นเนี่ยหลายหลายคนนะที่ที่เริ่มต้นจากการไปไปกับเพื่อนที่ได้งาน
ค่ะ อา
แล้วไปดูเขา
อา
อ่ายังไม่ได้ลงมือทำนะครับเพื่อที่จะดูว่าประสบการณ์ที่เพื่อนเราไปรับงานมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างอาจจะไปช่วยกันคือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมของอาจารย์ดาวเทียม
ค่ะ อืม ค่ะ
บางครั้งเนี่ยไม่ใช่คู่แข่งกันอย่างเดียว
อืม
เราก็เป็นเพื่อนกันก็ไปไปดูก่อน
เพื่อนกัน ค่ะ
ว่างานที่เขาทำเนี่ยไปช่วยติดจานงานระบบเอ่ยบางคนไม่เคยติดจานหนึ่งแปดห้า
อือฮึ เออ
ว่าขนาดใหญ่อย่างนี้เนี่ยมันยังมีอีกเลย
ๆ ค่ะจะต้องไปประกอบจานงี้ใช
เออเอาไป เพื่ออะไรต้องประกอบนะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็นแบบชิ้นเดียวนะครับมัน
่ บางคนติดตั้งแค่ หนึ่งจุดห้า ชิ้นเดียวยกไปฟรึบใส่ได้เลย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
พอเป็นจานประกอบปั๊บมีน็อตเข้ามาเอางง <chuckles> โอ้
อ่างง <laughs> งงเลยไม่เคยประกอบแต่ถ้าคนรุ่นเก่าที่เคยประกอบตั้งแต่
ค่ะ
หนึ่ง
โอ้ อันนั้นง่าย
จุดห้านั้นง่ายเลยเขาเคยติดตั้งอยู่แล้วรวมถึงในเรื่องของงานระบบเองก็ไม่รู้ว่ามันจะต้อง
ค่ะ
จูนต้องปรับอะไรไหมเวลาเอาไปแล้วจะต้องเซตยังไงหรือ
อืม ค่ะ
จะต้องไปดูยังไงถึงจะ ได้ว่างานนี้จะต้องคิดเท่าไหร่ อันนี้ก็จะต้องอาศัยว่าไป
ค่ะ
ในไปกับเพื่อนก่อนเบื้องต้นนี่นี่นี่สำหรับคนที่มีเพื่อน
ค่ะ อือฮึ
ที่จะไป ทำนะครับ
ค่ะ
ถ้าคนที่ต้องการความเชี่ยวชาญแต่ไม่มีเพื่อน
ค่ะทำยังไงล่ะ
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางเราก็เป็นที่ปรึกษาได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องขอืงไลน์เรื่องของเรื่องของการโทรศัพท์นะครับ
อ ม ค่ะ
เข้ามาสอบถามเนี่ยก็ตอนนี้ไลน์เยอะมาก
กรุ๊ปไลน์ค่ะ
นะครับอ่าไลน์เข้ามาเราเราสามารถที่จะสอบถามในกลุ่มไลน์ที่เรา รู้จักหรือไม่ก็ผู้จัดการสาขาที่ใกล้ๆแล้วเขาเนี่ยจะเป็นคนสื่อสารมาให้ผมอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะส่งไลน์ของท่านเข้ามาแล้วเดี๋ยวเราก็ติดต่อกันทางไลน์ซึ่งเร็วที่สุด
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื
อันนี้สะดวกก็จะทำให้ท่านเชี่ยวชาญเบื้องต้นก่อน
ม
<laughs> ยังไม่ได้เชี่ยวชาญที่ที่ลงมือทำแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเราจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ <chuckles> เชิงลึกอา ค่ะ
ไปถึงบ้านลูกค้าเราไม่ตะกุกตะกัก
อื
เรารู้ที่มาที่ไปว่าเอออันนี้นะเป็นชุดเท่านี้อ่าเราจะต้องไปเซตอะไรบ้างเช่นติดจานแล้วเสียบเข้าไปแล้วก็จะดูอะไรภาพต้องจูนอะไรยังไงบ้าง
ม ค่ะ อืม
ก็จะเริ่มรู้แล้ว
อย่างที่บอกว่างานระบบเนี่ยอาจจะมีข้อมูลที่อาจจะสลับซับซ้อนด้วยตัวระบบด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเชี่ยวชาญซึ่งเป็นหัวข้อแรกเนี่ยแน่นอนแหละคุณเพื่อนช่างเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องงานระบบเนี่ยให้มันเชิงลึกหน่อยนะคะซึ่งความรู้ความเข้าใจคุณจะสามารถหาได้ที่ไหนดูรายการ
อืม ครับใช่ ใช่ใช่
Satanswer นะคะ
ใช่
สอง ดูจากทางเว็บไซต์นะคะของ
ครับผม
พี เอส ไอ หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆก็ได้นะคะที่มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการให้บริการเกี่ยวกับงานระบบโรงแรมอพาร์ตเมนต์นะคะ
ครับ ใช่ งานระบบอืม ครับผม ครับ
หรือจะเป็นงานสัมมนาโหอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าต้องติดตามงานงานสัมมนาดีๆเลยนะคะ
ใช่ ครับผม
พี่เล็กจะไปแทบทุกที่นะคะติดตามได้ที่ทางสาขา
ใช่
เขาจะแจ้งข่าวแจ้งข้อมูลมาให้อยู่แล้ว
ครับผม
หรือถ้าคุณน้อยเนื้อต่ำใจบอกว่าเอ้ยเป็นรายเล็กอะสาขาไม่ค่อยสนใจอย่างงี้
<chuckles> นี่นี่
คุณก็เข้าไปถามที่สาขาเลยนะคะ ไม่ต้องรอให้เขาเอามาเสิร์ฟ
เออ ครับ
คุณเข้าไปถามเข้าไปพูดคุยไปสาขาบ่อยๆ คุณจะมีของพิเศษพิเศษแบบ แล้วก็ความรู้ใหม่ๆเอ่ออัปเดตเรื่อยๆเยอะแยะมากมายนะคะไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะ
ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
เขาก็มีน้ำดื่มน้ำหวานให้ทาน
ใช่ <chuckles> ปรึกษาอะไรเงี้ยได้นะที่สาขาครับผม
นะคะเออปรึกษาได้นะคะผู้จัดการทีมงานที่สาขาเขาใจดีน่ารักนะคะพูดคุยภาษาเดียวกันได้เลยนะคะจะอู้เหนือจะว่าวลาวอีสานโอ้ยได้หมด
ครับผม ใช่ ครับผม <chuckles> เออใช่
นะคะ เข้าไปค่ะ สัมมนานะสาขานะ
ครับผม
อย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ
อืมอืม
อันนี้คือการที่เราจะสามารถหาความรู้ใส่ตัวเองนะคะ
ใช่
ให้เราเนี่ยกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้
เชี่ยวชาญอืม
อันนี้คือชอแรกนะคะ
ครับผม
ชอที่สองค่ะชัดเจน
คือชัดเจนใช่ความชัดเจนเนี่ยมีตั้งแต่ตั้งแต่เราไปนำเสนอแล้วก็คือในเรื่องของราคา
อืม ค่ะ
ราคาอย่าไปบอกว่าต้องอ่าเท่านี้แล้วเดี๋ยวต้องมีโน่นนี่นั่นเนี่ยลูกค้าพอไม่ชัดเจนเขาจะไม่เลือกเราเพราะว่าเขาไม่ได้จ่ายทีเดียวไง
อ๋อ ค่ะ
เหมือนเราไปอ่าอ่าบุฟเฟ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเราไปกินบุฟเฟ่เขาบอกว่าห้าร้อยบาท
ค่ะ
เราจ่ายห้าร้อยคือจบเราเราไม่ต้องไปถามแล้วนะว่าจะต้องมีค่าอันนี้เท่าไหร่คือ
ค่ะอืม อันนี้เออค่าน้ำค่านู่นนี่อืม
ไม่ได้ถ้าเรามีเรื่องอ่าข้อเขาเรียกว่าอ่าข้อให้เขาอ่าเงื่อนไขให้เขาเนี่ยมีคำถามเนี่ยมันจะทำให้การได้งานยากมากถึงแม้เราจะทำใบเสนอราคาเราอาจจะคิดว่าแพงในแพงของเราไม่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 ได้แพงของเขานะ
เงื่อนไข อืม เยอะมากมายเนี่ยอืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
บางครั้งเนี่ยอ่าใช่เราอาจจะคิดว่านี่คือแพงแต่เขาบอกว่าโอ้ทำไมถูกจังบางครั้งนี่เขาอาจจะได้ประสบการณ์เก่าๆมาคนอาจจะเสนอมาแพงกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็นำเสนอไปก่อน
คนละมุมนะ ค่ะ ค่ะ อืมๆ
จะแพงจะถูกเนี่ยเขาก็จะบอกเราเอง
อา
นะครับเราก็ค่อยว่ากันนะครับ
ค่ะเรื่องของความชัดเจนเนี่ยคือ หนึ่งละราคาต้องชัดเจน
ราคาใช่
นะคะ สินค้าหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆที่เราจะไปนำเสนอเขาเนี่ย
ใช่ใช่
ก็คือจะต้องชัดเจน จะต้องบอกให้หมดว่าอย่างนั้นนะคะ
ต้องบอกให้หมดอืมใช่
หนึ่งสอง สาม สี่ คืออะไรสิ่งที่เขาจะได้เป็นแบบไหน
ครับผม ใช่
ไม่ใช่ว่าโอเค เอาราคาตั้งแบบถูกไว้ก่อนอ่า
อืม
ถูกไว้ก่อนคือจ่าย จ่ายแค่ตรงนี้นะส่วนถ้ามีตรงนี้เพิ่มจะต้องจ่ายเพิ่ม
ใช่ใช่
ตรงนี้เพิ่มจะต้องจ่ายเพิ่มโอ้แบบนั้นน่ะจะกลายเป็นความยุ่งยากนะคะ
ใช่ใช่ เขาไม่เอาอืมยุ่งยากมากครับ
ในมุมของผู้ประกอบการเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการที่เขาจะลงทุนอะไรทั้งหลายแหล่
ครับ ครับ
เขาอาจจะไม่ได้มองยิบย่อย แต่เขาจะมองเลยว่าก้อนเนี่ยงบประมาณเนี่ย
ใช่ อืมเท่าไหร่
ลงตุ้มเนี่ยเท่าไหร่
ใช่
อ่า แล้วสิ่งที่เขาจะได้มาเนี่ยมันคุ้มค่าหรือเปล่า
ถูกต้องครับ
เออถ้าเราชัดเจนตั้งแต่แรก
นั่นแหละ ครับผม
นะคะ อุปกรณ์สินค้าด้วยนะราคาต่างๆเหล่านี้โป๊ะเชะได้งานแน่
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม ครับ
ค่ะ ชอที่สาม
อัน อันที่สองก่อนเดี๋ยวหลังจากยังยังมีชัดเจนก็คือในเรื่องกำหนดเวลาอันนี้เราต้องบอกว่าอ่าเป็นเรื่องสำคัญกับผู้ประกอบการเพราะว่าคนที่พลาดเรื่องนี้นี่หลายคนไม่ได้งานต่อเพราะว่าคุณไปเลทเวลาที่เขาจะเปิด
อ๋อ ยังไม่จบ ยังไม่จบต่อค่ะ อ๋อ อ๋อ
อย่างเช่นอพาร์ตเมนต์เขาสร้างมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยรอคุณอยู่คนเดียวเพื่อให้ให้ให้งานทีวีเขาดูได้ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าคุณไปพลาดตรงนี้เนี่ยจะทำให้ความชัดเจนเรื่องเวลาเนี่ยไม่ได้เขาก็ไม่เลือกเพราะว่าเราเลทใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยเราต้องบอกเขาชัดเจนเลยว่า กำหนดเสร็จกี่วัน
ค่ะ
อ่าแล้วก็เราเราจะได้ทำตามนั้นเขาก็จะได้ทำตามของเขา
ค่ะ
อาจจะกำหนดว่าเขาจะเปิดวันที่เท่านี้เขาได้กำหนดได้ไม่งั้นเขากำหนดไม่ได้นี่คือความชัดเจนที่เรื่องของเวลา
อืม อ๋อ
ความชัดเจนอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่จะ
ค่ะ
ดิวดิวเรื่องของการชำระ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา
อือ ๆ ๆ
บอกว่าจะเสร็จเท่านี้แต่เราไม่บอกว่าเราจะเก็บเงินเมื่อไหร่
ค่ะ
อันนี้เนี่ยช่างหลายคนไม่กล้าเก็บเงินเพราะว่าพอพูดเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
โอ้ เออ ใช่พอไม่ต้องพูดถึงเหลือก็ไม่ได้เลยนะเออ
<laughs> ก็เกรงใจ ไม่ได้นะครับคือเรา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 จะทำธุรกิจอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องมีระบบมีระเบียบมีวิธีการนะครับฉะนั้นเนี่ยเราต้องดิวให้ชัดเจนว่าเราจะเก็บเงินเมื่อไหร่อะไรยังไง
ค่ะ อืม อืม
นะครับซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในส่วนของ
ค่ะ
ใบเสนอราคาก่อนแล้วกันที่ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าชัดเจนเรื่องใบเสนอราคาคือทางคือถ้าเกิดว่าเราไม่มีนะครับคือผมจะมีตัวอย่างให้แล้วล่ะ
ค่ะ อือ ๆ ๆ อ๋อ โอเค
ถ้าเกิดว่าไม่มีสามารถติดต่อได้แล้วกันที่ เอ็ม เทค แล้วเดี๋ยวทางน้องเองเขาก็จะส่งใบเสนอราคาเป็นตัวอย่างนะครับให้เราเนี่ยคือเว้นไว้แล้วล่ะเหลือเหลือแต่กรอกอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อคือ
เอาไปใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยอือฮึค่ะ
อ่าเป็นแบบฟอร์มนะครับนะครับให้เราสามารถที่จะไปเสนอราคารวมถึงอีกอันหนึ่งคือสัญญา
ค่ะ
สัญญาว่าจ้างนั่นคือมาถึงถึงความชัดเจนในเรื่องกำหนดเวลาเสร็จด้วย
อืม อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีสัญญาเนี่ย แน่นอนเราก็ทำเมื่อไหร่ก็ได้
ค่ะ
<laughs> เขาก็จะจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้ทีนี้มันก็จะมันก็จะต่างคนต่างมีปัญหากันนะครับอ่านี่คือในส่วนของเรื่องของความชัดเจน
อืมถูก ค่ะ ค่ะ โอ้โฮชัดเจนหลัก
ครับผม
ๆ นะคะ คุณเพื่อนช่างขา ชัดเจนในเรื่องของราคาตั้งแต่แรกที่เราตกลงชัดเจนในเรื่องของดีลระยะเวลาว่าเท่าไรยังไงนะคะ
ครับ ใช่
คนอื่นเขาจะได้วางแผนงานอื่นได้ด้วย
ครับผม
นะคะ แล้วก็ชัดเจนในเรื่องของการจ่ายเงิน เพื่อนช่างไม่ต้องเกรงใจค่ะ
ครับ
ถ้าเราเป็นคนที่ตั้งใจจะทำงานแล้วก็นำเสนองาน หรือว่าสิ่งดีๆให้เขาอยู่แล้วเนี่ยคือการจ่ายเงินเป็นเรื่องปกติ แต่เราจะต้องมีระบบระเบียบให้มันด้วยนะคะจ่าย
ใช่ใช่ ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ว่าไปนะคะ
ใช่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 
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องยึดด้วยว่าห้ามขาดทุนเด็ดขาด
นั่นน่ะสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแบบว่าเอ้ยไม่กำหนดอะไรเลยโน่นนี่นี่นั่นกลายเป็นเข้าเนื้อ
<laughs> อืม ถูกต้อง
เสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์มานั่งร้องไห้เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือนนะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งชอค่ะ เราจะมาต่อกันในเบรกหน้าพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับ ครับ